สวัสดีครับผม วันนี้พามาเด็ดผักบุ้งครับพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ เด็ดผักบุ้งทำไม เออนะ เอาครอสมาฝาก ดูอะผักบุ้งจนขึ้นแล้ว แท้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แต่เห็นสติกเกอร์มหาจักรติดมาแบบนี้ น่าจะเท่แล้วเนาะพี่น้องนะของแท้มีแมงวันด้วยเห็นไหมเนี่ย แมงวันเกาะแล้ว <laughs> นะฮะอ่ะ เอามาฝากด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ถูกแพงตัดสินใจกันเอาเอง ตัวนี้เช็คให้เรียบร้อยครับพี่น้อง volume แน่นปึ๊ะเลยครับผมนะฮะ ใช้งานได้ปกติครับ ไหนถอดดูหน่อยสิ อู้ด้านในตัวทีครับผมน็อตสีดำการันตีว่าของแท้ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่าแท้เลยนะครับผม อ่ะวันนี้คลิปสั้นๆแล้วกันครับผม มีสินค้าของแท้เอามาฝากแล้วกันนะฮะ เป็นครอสรุ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใครหาอยู่จัดเลยครับผม อันนี้ให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ มีรอยขีดข่วนนิดหนึ่งครับผม สภาพโดยรวมไม่มีบุบสลายนะครับ สนิมไม่ขึ้นน็อตนะครับผม สวยงามนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับผม เอามายั่วพี่น้องอีกแล้วนะ หาเรื่องให้พี่น้องผมเสียตังค์อีกแล้วครับนี่ นี่นะครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง ใครเอาทักมานะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0950268767 นะครับ 2,500 บาทครับพี่น้องนะครับผม รับประกันเสียงดีแน่นอนครับตัวนี้ test แล้วครับผม test กับตู้ต้นมะพร้าวให้เรียบร้อยครับผม จัดเลยเด้อใครหาอยู่ครับผมนะนี่ครับ 2,500 เด้อพี่น้องเด้อใครหาอยู่ก็จวดได้เลยครับผม